มาถ่ายวิดีโอก่นจากมือแบบมาถ่ายบันบสแจ้งว่ามุนฝนอยากตกอยากมัว Tại vì mệt Bạn đi đi đó Hả? Bạn đi nhiều, lắm. Ừ bài đi vậy, Ừ Cái đi đâu vậy? คนกินข้าวแรงนกวนป้าก็ขึ้นขึ้นก็ปนสิตก นไปนไปซื้อดอกไม้เหฮ้มันมาแล้ว,<ะ>ลวไบจักโล กินอีเปิ้นซื้อลาติ <tipin>, แซ่บบอกแกงจิเลส <Yeah. S 1> แซ่บแซ่บแบบอขุมลายยังไงลืมสอสองของน่าน,น่นสาวนะเด้สาวทีว่ามึงแบบบอเออแล้วก็อยากบ่นนะสาวที่เราคึกขายข <ผม S 1> ายเงินเออเลิของก๋วจอยเมื่อีออแล้วสีขายมก กระปูทจ่บที่เราซื้อกระปูอระปูเขาไ่ขายที่หัวแล้วมันดำนะเออเพอาเามีเรื่อ่จางเขาขายอเพาว่าีเรื่องอุมาขายอ้วอเนาะ คนอหยักตกอืมฝนคืบคืบคืบมืดมืดพ่ฝนจิตกมา่ได้เลยอย่ได้๋ยวี่หางมงเลยเดนบน ปานี่้ามอาน่ะเนียออกมาอ่ะเป็นออกมาทีนึงก็ออกมาทีนึงล้วมันเฉาเลยออกควนอ่ะก็ห่ม่ได้อยู้ยังไี่มนีเจลเอียดดมันดูดีเด้มันมันมัด คลองอนะสบายได้เขาทิงโมงสี่โมงเกิออกมาโรดแบบแต่วแต่เออตะกี้มันบริสตแกนมนกันแบบมนเท่กับบริสต์เหักโบกโบกคนก็มีผู้จดเนาะวันแม่บา้านจดเองตะกี้น,นบริีสกแกนแต่เขาลุ่นตะกี้ยันี่สกแกนเบิร์ดหงมอหงอยังกับสกแกนเบิร์ดเงี้นะ าทีมันเซนแลวมันเซนให้กันได้เนี่ยนี่มันมันสกแกนแลยมันเห็ดนับนงานนงานการหอกกางนี้สแน,นพระพพู้นะคะมันจะเี่ยนไ้ย่าสัส